เมื่อคนใจเคยเยอะขนาดนี้นะคะ วันนี้เรามาตรวจตาที่โรงพยาบาลตำบลกันค่ะ แน่นอนค่ะพยาบาลเรย์น่าก็ต้องใช้ตัวช่วยค่ะ อยู่ที่ตำบลเราก็ไม่สามารถจะมีสถานที่แบบว่าโอเคได้นะทุกคน ขอดื่มเครื่องดื่มชูกำลังก่อน <laughs> จะได้แบบว่า ไม่มีปัญหาครึ่งวัน ครึ่งวันค่ะ ครึ่งวันเสร็จค่ะ แน่นอนค่ะคนไข้รอเท่าไหร่นะ250แล้วใช่ไหม250แป๊บเดียวค่ะ ตรวจตาประจำปีกันเนาะ แป๊บเดียวค่ะ ตอนนี้กำลังติดตั้งเครื่องอยู่นะคะ ขอดื่มเครื่องดื่มชูกำลังก่อน มาเลยค่ะ เราดื่มเครื่องดื่มชูกำลังแล้ว กินกันเลย
เมื่อได้ตัวช่วยแล้ว หายห่วงแล้วค่ะ ลุยกันเลย นี่มาดูกันเลยค่ะ บรรยากาศคนไข้ของเรานะคะ ที่รอตรวจการคัดกรองเบาหวานจอประสาทตาประจำปีค่ะ
บรรยากาศในการตรวจตานะคะ นี่ก็ตรวจ
ป้าใส่แว่นมายังเนี่ย
ใจเลยจ้ะ
นะยายมองหน้าหนูใส่เลนส์มาหมดแล้วเนาะ เบาหวานจอตาไม่มีนะ เม่นคุมน้ำตาลให้ดีเดี๋ยวยาย ปวดตาปีละครั้งเลนตาอยู่นี่เด้อเลนทำไมเนี่ย
ห้องต้องมืดค่ะถ้าไม่มืดนี่ไม่ได้
เรียบร้อย
ถ่ายรูปนี่อสมเก่งมากค่ะ ที่โรงพยาบาลตำบลนี้ค่ะ สุดยอดเลยนะคะ จัดการคนไข้เนี่ยแค่เนี้ยแป๊บเดียว เดี๋ยวแป๊บเดียววับหายไปเลย สุดยอดเลย หายไปแล้ว เห็นไหม กับตาแล้ว